สวัสดีครับนี่ก็จัดเต็มโอ้โหอีกรุ่นนะครับ <laughs> รุ่นนี้แหละที่ถามหาแล้วมาแล้วนะมาจริงฮะก็ยังไม่เห็นมีใครถามมาเลยนะครับก็รีบถามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช้าหมดนะครับออก โปรโมชั่นสงกรานต์ครับต้อนรับสงกรานต์เอาไปเลยนะครับ แก๊สลายพรางหนึ่งกระป๋องลูกบีบี1,000 นัดนะฮะเป้า10 แผ่น แจกฟรีซองปืนเนี่ยคุ้มค่านะผมบอกตรงรีบนะครับพร้อมโอนทันทีนะฮะ0343581262กสิกรไทยนะฮะร้านบีบีกันพะเยาของจริงนะครับ อันนี้เปิดตัวไปเลยครับเนาะ โอเคเอารุ่นนี้ก็ได้ตั้งให้เห็นเลยนะครับ สุดยอดฮะความสวยงามเปิดก่อน เดี๋ยวว่าไม่สวยงามซึ่งกล่องเคสอย่างดีฮะคุ้มค่านะรุ่นนี้ speed loader เขาจะมีแถมให้นะครับเราจะไม่แถม นะครับนี่กล่องอย่างดีแล้วมีลูกให้ด้วยแล้วก็แถมลูกเพิ่มไปอีก1,000 นัดนะฮะเห็นไหม วิ่ง 3,100นะครับเปิดตัวรีบนะฮะช้าหมด ราคามาตรฐานนะครับไม่ต้องกลัวราคาแพงนะฮะ ตึงนะฮะตัวนี้ นี่ครับเปิดตัวไปเลยวิ่งเดี๋ยวผมทดสอบตัวนี้กระบอกนี้เลยเนาะกระบอกไหนก็เหมือนกันมีไม้สะอาดลองกล้องเลยครับโอเค speed loader ให้นะฮะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนฟังแล้ว มา น้ำหนักชั่งก่อน ส่วนใหญ่น้ำหนักไม่ใช่อะไรที่ชั่งนี่ มันจะลุ้นเลขด้วยนะ <laughs> พูดเล่น ครับ ตัว สวยงามนะครับรุ่นนี้ถามหากันมันของขาดนะส่วนใหญ่ได้มานิดหน่อยก็หมดแล้วก็โผล่มาเมื่อไหร่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
869
โอ้โหสุดยอดนะฮะ เด็กๆใหม่ละ โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมทดสอบเนาะความแรงอะไร แล้วก็เอาเห็นกันสดๆฮะนี่ใหม่ๆนะฮะแต่ตามหลักเราต้องฉีดซิลิโคนหน่อยดีกว่า เพื่อถนอมปืนเราจะได้ยิงแบบคล่องๆนะฮะเมื่อกี้ปืนยาวก็ผ่านไปด้วยดีนะฮะรู้สึกจะโหพัฒนาตอนนี้ผมยอมรับว่าดีมากแมกกาซีนยังไม่มีปัญหาเลยฮะ รุ่นเก่านี่ยอมรับมีอยู่ครับผมที่พูดตรงๆเนาะ คือมันมีเราก็ต้องแก้ไขกันตามนั้นแต่เราของใหม่นี่เราไม่มีเลยนี่ใช้แก๊สแรงหมดนะฮะ คือมันจะพัฒนาจากบริษัทเขานะฮะคือทำให้ ต้องกดดีๆบางทีมันกดแล้วฟุ้งเนี่ยยอมรับ โอ้โหเล่นฟุ้งนี่เลย ครับก็ได้อยู่ ตึงกันนะฮะโอเค ก็หมายความว่าคือเล่นจะไม่มีปัญหาแล้วครับผมก็ถือว่ามีอย่างเดียวคือลูกค้ารีบสั่งซื้อเลย <laughs> ช้าหมดครับไม่ใช่อะไรคิดนานก็ไม่ได้เล่นนะฮะผมบอกแค่นี้บางทีสินค้าเราหมดมันก็ไม่มีนี่ครับเข้าไปเลย แน่นๆ ทดสอบความแรงโอ้โหมาแล้วครับ218ก็แรงประมาณนี้นะครับโอ้โหของก็เล่นกัน มันเข้าสนามได้314ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับนะฮะกัดเริ่มแรงแล้ว speed ขึ้น315โอ้โหเป็นไปได้ นี่แน่โอ้โห313โอเคครับประมาณนี้โอเคนะฮะอันนี้ก็ศูนย์ตายเหมือนของจริง สวยงาม marking ร่องลึก ไม่ร่องลึกอ๋อเป็นแบบพิมพ์ใหม่คล้ายๆเลเซอร์นะยิงเลเซอร์ไม่ใช่ร่องลึกนะฮะแต่ก็สวยฮะโค้ง marking กลางเนาะ โอเคนะฮะ นี่ก็ล็อกได้นกล็อกได้จริงต้องล็อกเรื่องแข็งๆหน่อยฮะ ล็อกก่อนล็อกไม่ได้ แข็งหน่อยนะครับผมล็อก ต้องกดหน่อยนะฮะโอเค นะครับก็ตามนั้นเนาะคือนี่ก็มีการลื่น แล้วก็ซีลอันนี้ก็เป็นพลาสติกโอเคครับก็คือพอเล่นได้ฮะ ครับโอเคไม่ว่ากันตามนี้เลยผมยิงละ เดี๋ยวจะไปด้วย sniper ฮะ แม่นหรือเปล่า ก็แม่นอยู่นะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ก็ได้ดี ไม่ฮะแม่นอยู่นะ แม่นอยู่นะ แม่นอยู่นะโอ้โห โอเคครับสไลด์โอเคประมาณนี้ครับของป่าของคอถือว่าพอเล่นได้ครับในราคาที่ไม่แพง 3,100 option แถมไปเลย ตอนนี้เอาแก๊สหนึ่งกระป๋องนะเอาไปเล่นพร้อมเล่นฮะก็ลูกดี 1,000 นัด เป้า10 แผ่นไว้ทดสอบฝีมือ แจกซองปืนใส่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวกดเวกซีนออกก่อนเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมปล่อยแก๊สทิ้งนะ นี่นะครับผมก็ตามเนี่ยสเกลเนาะเนี่ยมันใส่ได้นะครับเนี่ยใส่ได้ทุกเกือบทุกรุ่น หรือว่าใช้ได้ผมบอกตรงเนี่ย จะทุกรุ่นฮะพกนอกพกในได้นะครับเนี่ยซองปืน มันดีตรงนี้ผมชอบคือเราใส่ข้างในในกางเกงก็ได้นะใส่นี้ถ้าใส่นอกก็ใส่เข็มขัดข้างนอกพก คือมันได้หลายรูปแบบถือว่าคุ้มค่าแจกฟรีนะ ต้อนรับปีใหม่นะครับโอเคนะครับสนใจก็ทักมานะครับว่าร้านบีกันเราก็เพราะจะหาสินค้าที่มีคุณภาพราคาประหยัด option ของแถมเยอะๆนะครับก็ให้ตอบแทนลูกค้าคืนกำไรแล้วก็นะครับนี่ต้อนรับสงกรานต์ก็จะประมาณโปรโมชั่นนี้นะครับรีบสั่งซื้อนะครับแล้วก็ถูกใจบอกเพื่อนกดไลค์กดแชร์และติดตามสินค้าเราเข้ามาใหม่นะฮะบางทีเราจะได้เห็นอะไรที่มันใหม่แล้วการทดสอบเป็นไงน้ำหนักอะไรการยิงรุ่นนี้น่าซื้อเปล่านะก่อนที่เราตัดสินใจซื้อนะฮะก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่ง่ายๆครับคือแบบบ้านๆไม่ได้มีรายละเอียดที่ลึกลงไปนะครับก็ไงก็ขออภัยด้วยนะครับก็เราก็ประมาณอยากให้ลูกค้าที่เริ่มต้นหรือว่าคนที่เล่นอยู่บ้านหรืออะไรที่อยากได้สะสมก็สั่งซื้อได้ครับโอเคครับสวัสดีครับไง รีบสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวสินค้าก็ใกล้จะหมดแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ